สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่สวนผักริมคลองปลูกผักปลูกไม้ง่ายๆสไตล์สวนผักริมคลองครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องกล้วยครับต้นนี้นะครับเป็นกล้วยไข่สาวกระทืบหอ นะถือว่าเป็นกล้วยไข่ที่อร่อยที่สุดในบรรดากล้วยไข่ทั้งหมดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อตอนที่คุณแม่ผมทำกล้วยบวชชี อร่อยสุดยอดเลยครับ เราจะขยายพันธุ์กล้วยนะครับก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกันก่อนว่ากล้วยเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไง เราเห็นอย่างเนี้ย ที่เราเรียกว่าต้นกล้วยเนี่ยจริงๆมันคือใบกล้วยนะครับต้นจริงๆเขาอยู่ข้างล่างครับนี่ผมขุดมาในระดับหนึ่งแล้ว เพื่อที่จะสาธิตให้ดู ต้นกล้วยจริงๆคือตรงนี้นะครับตรงนี้ที่เรียกว่าต้นกล้วย นะครับต้นกล้วยหรือบางคนก็เรียกว่าหน่อกล้วย นะแล้วก็มันก็จะขึ้นมาเป็นใบนะครับใบมันรวมตัวกันจนเป็นลำแล้วก็ออกมาเป็นใบ นะครับตรงนี้คือใบหรือบางคนเขาจะเรียกกันว่าลำต้นเทียมเพราะว่ามันจะเหมือนลำต้นแต่จริงๆมันไม่ใช่ลำต้นนะครับมันคือใบต้นจริงๆอยู่แค่นี้ครับต้นแล้วก็ราก สำหรับตรงนี้นะตรงนี้เป็นต้นแม่ ต้นแม่เขาเมื่อที่เมื่อครั้งที่ผมปลูกครั้งแรกผมปลูกด้วยการกลับหัวเป็นการปลูกกล้วยแบบกลับหัว นะ เขาก็ขึ้นมาอายุดีโตดีตัดไปเรียบร้อย เมื่อเราตัดกล้วยแล้วตัดเครือกล้วยไปกินแล้วเราก็จะต้องตัดต้นทิ้งนะครับเพราะว่าต้นเขา มันก็จะไม่ออกลูกอีกเลย นะเราก็ต้องตัดทิ้งแต่เขาก็ยังแตกตาออกมาเรื่อยๆ สาเหตุที่ตัดแค่นี้ก็เพราะว่าป้องกันไม่ให้ต้นอื่นมันช็อก อีกอย่างนึงคือน้ำที่อยู่ในลำต้นเนี่ยมันก็ยังไหลไปหล่อเลี้ยงต้นอื่นๆได้ ดังนั้นต้นอื่นก็ยังโตได้เรื่อยๆนะ ทีนี้มาดูข้างล่างครับ ต้นแม่เนี่ยตรงเนี้ย เขาเรียกว่าเง่ากล้วย หรือมันก็คือหน่อกล้วยนั่นแหละครับแต่ว่าเวลามาปลูกต้นแม่เขาจะเรียกว่าเง่านะแต่ว่ามันแตกหน่อมันก็เลยเรียกว่าหน่อมันแตกกันตรงนี้ครับด้านล่างนี่มันก็จะแตกตรงนี้ที่เห็นคือตามันนะครับ เนี่ยตามัน ตามันนะครับแล้วนี้ตามันตามันออกมารอบทิศเลยครับออกมารอบทิศเลยก่อนอื่นนะครับวิธีง่ายๆที่คนนิยมใช้กันนะครับก็คือการแยกหน่อไปปลูก เพราะว่ามันง่ายสุดครับ วิธีการนะครับถ้าดูตรงนี้ นะรอยรอยเชื่อมต่อระหว่างเง่าของตัวแม่ นะครับกับหน่อที่แยกออกมานะครับลักษณะเหมือนตานี่แหละนะเหมือนตานี่แหละแต่ตอนนั้นเขาแตกตาแล้วก็แยกออกมาตรงนี้ก็จะมีจุดเชื่อมโยงระหว่างแม่กับลูก นะตรงนี้เราก็ต้องตัดเขา นะสังเกตดูนะครับรอยตรงนี้มันเคยโดนตัดไปหลายรอบแล้ว สามรอบแล้วสามสี่ต้นแล้ว ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะตัดตรงนี้เหมือนกันครับ วิธีการนะก็คือแทงเข้าไปธรรมดาเลยครับ แทงเข้าไปธรรมดาเลยตัดรอยต่อระหว่างกัน ผมผมไม่กระแทกไม่กระแทกเสียมนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยมันมีตาอยู่ผมสงสารเขาเผื่อเอาไว้ใช้งานได้ นะเพราะว่าสาวกระทืบหอเนี่ยหน่อนึงมันตกสองร้อยบาทได้ เสียดาย ระวัง นี่ครับ แยกหน่อ นี่คือหน่อ เรียบร้อยครับหน่อ สังเกตนะครับนี่คือต้นยังอยู่นะครับต้นยังอยู่รากยังอยู่ต้นยังอยู่ แล้วก็ใบ ยังอยู่อย่างเงี้ยปลูกได้แน่นอนครับ แต่ทีนี้ลักษณะการแยกหน่อ เราจะไม่แยกเขาไม่ไม่ปลูกเขาสักทีเดียวครับเราจะตัดรากทิ้งหมดเลย ที่เราตัดรากทิ้งทั้งหมดนะครับเพราะว่ารากพวกนี้เวลามันออกเอามาปลูกแล้วเนี่ย มันมักจะอยู่ได้ไม่นานมันจะตาย แล้วรากมันเสื่อมตายเนี่ย มันก็จะ รากมันจะเน่า พอรากเน่าแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นสาเหตุของรากเน่าต่อไปทำให้ทั้งหัวมันเน่าตามไปด้วยเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าเรามาเป็นหน่ออย่างนี้นะครับ เราจะนิยมตัดรากทิ้งแป๊บเดียวครับวันสองวันเขาจะแทงรากใหม่ขาวๆออกมาหมดเลย เร็วมากเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับยังไงเขาก็ไม่ตาย ยิ่งแต่ถ้าเกิดเราปล่อยเอาไว้เนี่ยครับบางทีมันอาจจะตายได้ กับอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในกรณีที่คนจะเอาไปปลูกในลักษณะแยกหน่อปลูก บางคน ก็จะตัดใบทิ้ง แบบให้เหลือหูไว้บ้าง ในลักษณะนี้แล้วเอาไปปลูก นะแต่ว่าในส่วนของผมนะครับที่คุณพ่อผมก็สอนมา เขาให้ตัดแบบนี้นะครับ เขาให้ตัดแบบนี้เลย นะเพราะว่าแบบนี้ กลับจะโตดีกว่า เพราะว่าเวลาใบเขาแห้งเนี่ย กาบใบเขาจะบีบตัวกันจนกระทั่งยอดที่เขาแทงออกมาแทงไม่ได้ นะเขาไม่มีแรงแทง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราตัดให้มันสั้นๆไว้อย่างเงี้ย ใบมันจะคลายตัวแล้วทำให้ยอดเขาแทงขึ้นมาได้ง่ายกว่าง่ายกว่าแบบที่เราปล่อยหูเอาไว้หรือเอาไว้ทั้งใบ เสร็จแล้วครับอย่างนี้ สำหรับการลิดลิดรากนะครับลิดราก บางคนก็ลิดลิดถากออกไปอย่างนี้เลย อันนี้ผมสาธิตให้ดู นะบางคนก็ลิดถากอย่างนี้เลยได้นะครับได้เหมือนกันแล้วแต่ตำราแต่โดยมากผมไม่ครับโดยมากผมจะเหลือไว้แค่นี้ นะบางคนเขาเขาถากอย่างนี้ เพราะว่าเขาต้องการดูครับว่า ว่ามันมีหนอนกอหรือเปล่า ศัตรูตัวร้ายอย่างหนึ่งของต้นกล้วยคือมันจะมีหนอนกอหนอนกอคือหนอนที่มันไชอยู่ที่บริเวณโคนเนี่ยครับบางครั้งมันมาไข่ตามขอบแล้วมันก็ไชเข้าไปในต้นแล้วก็มาอาศัยอยู่ตามหัวเพราะฉะนั้นบางคนเขาปาดดูถ้าหากว่ามันมันมีรอยแผลของหนอนรอยรอยรูของหนอน มันก็จะ มันก็จะทำให้ต้นไม้ตายได้โดยที่เราไม่รู้ตัวนะ อ่าศัตรูของมันที่สำคัญคือรานะครับราที่กินรากทำให้รากเน่านะเมื่อสักครู่ที่ผมว่านะนิยมใช้วิธีริดรากออกให้หมด เพื่อไม่ให้ไม่ให้มันมาเป็นเชื้อเน่านะครับ เชื้อเน่าตัดออกกับแมลงก็คือก็คือหนอนกอ เสร็จแล้ว ถ้าเรามีเวลานะครับ เราก็เอามาแช่น้ำ น้ำนี้นะครับ เป็นน้ำที่ผสม ผสมน้ำยาเร่งราก นะน้ำยาเร่งรากไปซื้อเอาก็ได้ครับ หรือบางคนก็ ใช้พวกผสมเองนะครับ อย่างเช่นพวกผงชูรสกะปิ นะ ก็สามอ่าเอ็มเอ็มร้อยใช่ครับ
เอ็มร้อย
เอ็มร้อย เอ็มร้อยห้าสิบอะไรพวกนี้หรือว่าน้ำเครื่องดื่มชูกำลังที่มันมีวิตามินบีพวกนั้นก็สามารถเอามาเอามาผสมได้ก็แช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงครับอีกอย่างนึงครับ ผมจะแช่อยู่สองอย่าง อันนี้คือเชื้อราไตรโคเดอร์มา ผมจะชอบมากเลย เดิมทีผมเอามาเป็นผงแล้วผมเอาไปขยายเชื้อทำเป็นถังใหญ่ๆแล้วก็เอามาผสมเป็นเป็นน้ำ สำหรับพร้อมใช้อันนี้ผมก็เทผสมไปนะครับเพราะฉะนั้นในนี้มันก็จะมีน้ำยาเร่งรากกับไตรโคเดอร์มา เพื่อป้องกันเชื้อราไตรโคเดอร์มาป้องกันเชื้อราแช่ไว้สักครึ่งชั่วโมง บางคนก็ใช้วิธีล้างรากเลย หลังจากที่เรา แช่มาได้สามสิบนาทีแล้ว เราก็มาลงดินกันครับ เวลาลงดินไม่ต้องขุดหลุมใหญ่มาก ขุดแค่พอดีกับหน่อที่เขาจะอยู่เท่านั้น ไม่ต้องลองอะไรด้วยครับดินมันเป็นดินใหม่ไม่ค่อยได้ไม่ได้ปลูกอะไรตรงนี้มาก่อนเพราะฉะนั้นสารอาหารเขามีเต็มที่แต่ถ้าหากว่าเรากลัวไม่ชัวร์ เราก็เอาปุ๋ยคอก บนเข้าไปหน่อยนึง ถ้าหากว่าใคร ปลูกเชิงพาณิชย์นะครับบางครั้งเขาก็จะมีการโรยพวก ยาฆ่าแมลง ในดินนะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเกิดแมลงฟักไข่ ในนั้นนะครับหรือบางครั้งบางคนก็ เล่นเชื้อราก็โรยพวกสารกันเชื้อราโรยปูนขาวโรยโดโลไมต์นะพวกนี้ก็ก็แล้วแต่คนนะแต่ว่าบังเอิญที่เนี่ยดินมันค่อนข้างดี การปลูก ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ถ้าหากว่าเราจะปลูกกินลูก หรือปลูกแบบตั้งใจปลูกกินลูกเนี่ยเราก็กลบดินให้มิดไปเลยครับมิดต้นไปเลยเหลือแต่ลำต้นเทียมโผล่ขึ้นมานะแบบนี้เลยแต่ถ้าหากบางคนตั้งใจปลูกเอาหน่อ เราก็ปลูกให้มันตื้นๆเพื่อที่เขาจะได้แตกหน่อแล้วเราสามารถขุดปลูกขุดปลูกได้เลยจะต่างกันนะแต่ว่าการปลูกกล้วยแบบรากลอยหรือหน่อตื้นๆเนี่ย อันตรายก็คือเวลาลมพัด มันอาจจะล้มได้เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตรงนี้นิดนึงอย่างกรณีนี้ผมจะปลูก มิดต้น นะครับเราก็ใช้ ถุงมือพลังตัวตุ่น ขุดเข้าไปนะเราก็ปักธรรมดาเลยครับ แล้วเราก็กลบกลบธรรมดาเลย กล้วยกล้วยปลูกง่ายครับ กดให้หนักๆให้ให้มันแน่นๆ เนี่ยครับแค่นี้เวลาเราแยกหน่อมาปลูกเราก็ ปลูกแค่นี้ได้ละ บางคนจะเอาฟางมาคลุมก็ได้นะครับ แต่ที่เนี่ยมันชื้นอยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้เอาฟางมาคลุมก็ปล่อยให้เขาอยู่อย่างนี้แหละ อีกแบบนึงครับเป็นแบบกระถาง นะกระถางเนี่ย หลายคน เขาก็เอาแบบต้นเป็นหน่อเนี่ยมาทำไว้ในกระถางก่อน นะเพื่อให้รอให้รากมันเดิน นะทีนี้พอรากเดินเรียบร้อยออกใบเรียบร้อยนะครับ เขาก็เอาไปปลูก นะเวลาปลูกอย่างเงี้ยเราไม่ต้องตัดรากครับเราสามารถเอาไปปลูกได้เลยเหมือนกับต้นไม้ทั่วไปเพราะว่ารากเขาเดิน เต็มดินในกระถางแล้วนะเวลาเราปลูกเราก็เอาของเขาเนี่ยมาปลูกลงดินได้เลย นะอย่างเงี้ยจะง่ายนะไม่ต้องไม่ต้องมาตัดรากตัดอะไรดูแต่ที่สำคัญเวลาซื้อนะครับลองดูถ้า ถ้าหากว่าแหล่งซื้อเนี่ยเขาไม่มีโรครากเน่าโคนเน่าไม่มีโรคตายพรายหรือไม่มีหนอนหนอนกอหรือหนอนอะไรเนี่ยแหล่งแหล่งนั้นเราก็สามารถซื้อได้แต่ถ้าเกิดแหล่งไหนที่เป็นแบบคล้ายๆกล้วยป่าหรือกล้วยที่ไม่ได้รับการดูแล หรือไม่น่าเชื่อถือเนี่ยเราก็อย่าไปซื้อครับเพราะว่าเชื้อราพวกเนี้ย หรือแมลงหนอนกอที่มันมากับหัวเนี่ยบางครั้งมันมากับเราด้วยเราไม่รู้ตัว พอเราปลูกโตขึ้นไข่หนอนมันฟักตัว มันก็จะทำให้กินรากกินอะไรตลอดจนสามารถลามไปถึงต้นอื่นๆในบ้านเราได้ เพราะฉะนั้น ก็เวลาจะซื้อกล้วยก็ระวังครับ ดูดีๆก็ถ้าหากว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ